กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะ วันนี้เลาะมาเก็บสตรอเบอรี่จ้า เก็บประมาณนี้พี่น้องสตรอเบอรี่ Erdbeeren ฟาร์มพี่น้อง เชิญแม่นมดจ้าทั้งนี้ มาเดี๋ยวฉันจะไปรายงานต่ออีกจ้า มาพี่น้องมาเก็บกันเลยจ้าคนหลายหลายพี่น้องวันอาทิตย์จ้า มากับกระตาพี่น้อง กระตาขีดหนึ่งนี่แหละพี่น้องขีด มีแต่อันงามๆเลยพี่น้อง <coughs> มันแดดจ้าไป ยายหวีไปหมองเก่ามาแล้วนะพี่น้อง ไปหมองเก่ามาแล้วแต่ว่า ไอ้นี่จ้าเขาเจ้าอันนั้น ปิดมาเปิดหมองใหม่พี่น้อง งามๆจ้า พี่น้องหวานมากเลยจ้ายายหวีบ่ค่อยมักหมากใหญ่พี่น้อง หมากใหญ่มันบ่ค่อยแซ่บแหมพี่น้องยายหวีว่า จ้าคนหลายหลายพี่น้องเบิ่งพุ่น เจ้ายืนรอคิวจ้ารถพากพัดก็บ่มีพี่น้องหม้องจอดรถก็บ่มีจ้า สงสัยสิยึงบักสตรอเบอรี่แน่นอนมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ปีนี้แพงกว่าปีกายนี่จ้าพี่น้อง ปีนี้แพงกว่าปีกายจ้า ปีกายนี่เพิ่นว่าอันหม้องเก่าที่ฉันไปนะเพิ่นบ่อันนั้นเลย เป็นหยังวะเตี้ย เพิ่นว่ามันบ่คุ้มค่าว่าซั่นพี่น้องเขาเจ้ากินเทิงกินเทิงปุ่นพาลูกพาเต้ามาพี่น้อง เขาเจ้ากินหลายแล้วก็ กิโลบ่หลายนะจ้ะพี่น้องกิโลถูกนะ แต่ว่าปีนี้ฉันว่าแพงอยู่นะฉันอ่านเบิ่งเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวจะไปรีวิวข้างนอกให้เบิ่งอีกจ้า หน่วยเขียวๆเพื่อมื้ออันข้างหน้าพร้อมจ้ายายหวีเก็บเขียวๆไว้ข้างล่างพี่น้อง เก็บเขียวๆไว้ข้างล่างเพราะว่า เขาอันอาทิตย์นึงเนาะ อาทิตย์นึงพอดีกินจ้า ซีมพี่น้อง อากาศดีมากเลยพี่น้อง มีความสุขมากเลยจ้ะมาตากแดดเก็บสตรอเบอรี่เบิ่งคนทั้งพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ หวานมากพี่น้อง บางคนทั้งพุ่นอ่ะ เต็มเลย เขาเจ้าเก็บก็ได้ ติดภูเขาจ้ะทั้งนี้ หม่องเนินทั้งพุ่นพี่น้อง ผัวแม่ใหม่ ผัวยายหวี เอาฝังไว้พุ่นจ้า ฝังไว้ในป่า ใกล้ๆ ป่าเขาฟูเงินพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง กำลังแดงพอดีจ้าพี่น้อง กำลังแดงพอดีเลยจ้า จ้า เต็มเลยจ้าพี่น้อง เก็บเอาจ้าพี่น้อง นี่หลุดมั้งนี่ หน่วยบักใหญ่จ้าพี่น้อง หน่วยบักใหญ่กินจ้า แต่ว่ายายหวีมักกินหน่วยน้อยๆมัน หน่วยน้อยๆมันจั่งแซ่บแหมพี่น้อง จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปพาพี่น้องลงไปข้างล่างจ้า สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพีย ลูกเบ้อเร่อ ลูกเบ้อเร่อจ้า มาจ้า มาเก็บสตรอเบอรี่กับยายหวีนะจ้าพี่น้อง น้องก็ยิงบักอันสตรอเบอรี่จ้า หวานมากพี่น้อง หวานมากเลยจ้า กินให้มันจุใจพี่น้อง กินกะยึงมาเนี่ย ปีกายนี่หมากใหญ่กว่านี้จ้า เยอะมากเลยจ้าพี่น้อง หน่วยเขียวแน่ หน่วยแดงแน่ เฮากินบ่ทันนะพี่น้องเนาะ ไปเต็มตานี่พอดีจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้เท่าใดบ่เนี่ย สตรอเบอรี่ หน่วยน้อยๆมันแซ่บนะพี่น้อง มันหวานอมเปรี้ยวดีจ้า หน่วยใหญ่ๆมันฉ่ำน้ำเลยพี่น้อง เก็บมันๆเลยจ้ะพี่น้อง สตรอเบอรี่ คือจั่งว่าพี่น้องปีนี้หมากน้อยจ้ะ หรือมันหนาวนานก็บ่จักพี่น้อง แต่ว่าขอบอกว่าหวานมากจ้าพี่น้อง หวานมากจ้า หมากน้อยก็ได้ ดกมากพี่น้อง แต่ว่าหน่วยน้อยจ้า บ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยกินจนยึงแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยสิได้ไปหาข้าวกินแล้วจ้าบัดนี้ ยึงท้อง กินข้าวมาแล้วนะจ้านี่ กินหลายๆ มันก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องกินพอประมาณ ท้องอืดพี่น้อง ท้องอืดจ้า หน่วยงามเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่เอาเต็มตานี่พอดีจ้า จักเท่าใดบุนี่ เอาเงินมา 10 ยูโรพี่น้อง มาจ่ายซอยข้อยแหน่เด้อ <laughs> อยู่ติดฟาร์มอันนี้เพิ่นพี่น้อง เข้าหาเกิดพี่น้อง หาเฟือ ติดตีนเขาจ้าพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะ ลมวีวีบ่ฮ้อนจ้า บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง นกหนูสบายใจเลยเนาะ อยู่แถวนี้พี่น้อง อิ่มจ้า กระลงกระรอก สวยๆ จ้า นี่ผักแพวพี่น้อง ผักแพวฝรั่ง ยายหวีเคยเก็บเฮ็ดคลิปไปแล้วจ้า แซ่บอยู่นะพี่น้อง เอาลวกกินกับป่นจ้า เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ทำจ้า ความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ตากแดดตากใน อากาศสบายจ้า ดกมากเลยนะพี่น้อง ปุ่นบางคนพี่น้อง เต็มเลย แต่ว่าบ่ค่อยติดหน้าเพิ่นจ้า ผิดกฎนะจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ลูกใหญ่สวยๆเลยจ้า ทางนี้ไม่มีคนเดินจ้ะ
Выбирай давай, говорю.
ดกมากเลยจ้ะพี่น้อง ดกมากเลย คนเริ่มหลายจ้ะพี่น้อง หน่วยนี้ใหญ่ ใหญ่ๆจ้ะ มันเป็นใหญ่พี่น้อง โอเคจ้ะ ยายหวีว่าสิพอจ้ะพี่น้อง มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมรับฟังจ้า ขอบคุณทุกท่านจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า